น้องได้คู่นี้ไปคงไม่กล้าขิงแล้วมั้ง ครับ
อืมพี่ครับพี่ครับ
ครับ
อ่าผมมีเรื่องให้ช่วยหน่อยผมโดนเพื่อนขิงมาพี่ล้อเดิมทำสีอยู่ไม่ได้เลยพี่
ผม อืมอ๋อมันต้องไปเปลี่ยนเป็นล้อ ซี เอ็น ซี น้อง เดี๋ยวนี้เขาเล่น ซี เอ็น ซี กัน
พี่มีใช่ไหม
มี
ไหนอะพี่
นี่น้องล้อซี
โอ
เอ็น ซีตรงรุ่นของ
้
Giorno นะครับ เป็นล้อ ซี เอ็น ซี หกก้าน พาดูล้อหลังก่อนครับ นี่ก็งาน ซี เอ็น ซี นะครับ ลายสวยๆเลย ฝั่งดำนะครับผม ตัวนี้ความโต สองเจ็ดห้า ขอบ สิบสอง นะล้อหลัง Giorno นะครับ
อืมโอเค
ซี เอ็น ซีสีน้ำเงินสวยๆเลยครับ งานเนียนต่อด้วยล้อหน้านะครับผม เป็นลาย หก ก้าน เหมือนผม ซี เอ็น ซี นะครับ งานสวยๆเลย ฝั่งนี้เป็นฝั่งจานดิสล้อหน้าความโตนะครับ สองจุดห้าศูนย์ ขอบ สิบสอง นะครับผม ขอบ สิบสอง เหมือนกันเลย
มันคงไม่กล้าขิงผมแล้วแหละถ้าผมเอาไปเนี่ย
ใช่ น้องได้คู่นี้ไปคงไม่กล้าขิงแล้วมั้ง
อืม
ครับล้อหน้านะน้องมันจะในกล่องนะครับ จะมีบูทมาให้คู่หนึ่งนะ ตัวยาวใส่ฝั่ง จานดิสนะครับ ตัวสั้นใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงนี้ครับล้อหน้าก็มีซีลกันฝุ่นลูกปืนบูทในให้ด้วย สามารถติดตั้งใส่ Giorno ตรงรุ่นนะครับผม
พี่นอกจากน้ำเงินมีสีอื่นอีกไหมอ่ะ
เนี่ยมีแดงนะครับผม แล้วก็เป็นโทนดำนะครับ แล้วก็มีม่วง ก็ดูเรียบๆ คลีนๆหน่อยนะครับผมสีเงินเงา
โอ้นี่สวยเลยพี่
ประมาณนี้
โอเคพี่ผมเอาสีเงินคู่นี้แหละ
สี่พันสองร้อย นะ ล้อเดิมทำสีจะไปสวยสู้ล้อ ซี เอ็น ซี ได้ไงน้อง